ด้วยความที่เรามีลูก2คนแล้วเนาะแล้วทีนี้มีความย้อยมีความคล้อยอย่างเงี้ยความยานความแตกลายเยอะมากมันทำให้เราไม่มั่นใจเลยทำเถอะค่ะเพราะว่าทำแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆมันทำให้เรามั่นใจขึ้นจริงๆแล้วก็ต้องเลือกที่เอเซียจริงๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อณัชชานะคะก็เดินทางมาจากจังหวัดอุดรเลยวันนี้มาตัดแต่งหน้าท้องค่ะตัดหน้าท้องลายเนาะด้วยความที่เรามีลูก2คนแล้วเนาะแล้วทีนี้มีความย้อยมีความคล้อยอย่างเงี้ยความยานความแตกลายเยอะมากมันทำให้เราไม่มั่นใจเลย ก็ตัดสินใจไม่นานเลยค่ะเพราะด้วยความที่แบบเราได้ยินชื่อเสียงโรงพยาบาลนี้มานานเนาะใช่แล้วก็แบบดูรีวิวคุณหมอซึ่งเราก็รู้เลยว่าคุณหมอเก่งเนาะแล้วก็เป็นผลงานที่น่าประทับใจอะค่ะก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เลย โอเคก็ฝากเพื่อนๆนะคะก็รอติดตามเนาะหลังทำมาดูกันว่านัดจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะ บ๊ายบาย ก็วันนี้เนาะผ่าตัดไปได้2สัปดาห์แล้วคือก่อนทำเนาะเรากังวลมากกลัวมากแต่พอหลังทำแล้วนะคะคือใช้ชีวิตง่ายไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดสามารถทำงานต่อได้เลยตอนนี้เนาะ2สัปดาห์ก็คือพึงพอใจนะคะเห็นผลลัพธ์แล้วแบบทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมีแต่คนบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมดูแบบมีเอวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูตัวเล็กดูตัวบางลงอย่างเงี้ยค่ะคือแบบต้องชมเลยจริงๆค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบพยาบาลหรือคุณหมอหรือพนักงานทุกท่านที่นี่ดูแลดีมากๆค่ะโอเคก็ฝากสำหรับคนที่แบบว่ายังคิดยังกังวลกำลังตัดสินใจในการที่จะแบบมาตัดหน้าท้องเนาะทำเถอะค่ะเพราะว่าทำแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆมันทำให้เรามั่นใจขึ้นจริงๆแล้วก็ต้องเลือกที่เอเซียจริงๆค่ะเพราะว่าแบบที่นี่คือพนักงานดูแลดีคุณหมอดูแลดีมากๆใช่แล้วก็ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจมากๆเลย สวยปลอดภัยมั่นใจที่เอเซียนะคะ